ตัวนี้เป็นเครื่องเอ่อผลิตออกซิเจนขนาด ห้า ลิตร Longfian นะครับ รหัสรุ่น JAY ห้า บี ดับเบิลยู อุปกรณ์ตัวเครื่องตัวเนี้ยสามารถทำงานได้สองระบบ ก็คือระบบแรกคือเป็นตัวจ่ายออกซิเจน อีกระบบนึงคือเป็นตัวพ่นยา อันนี้เป็น option นะครับ เป็น option เสริมจากโรงงานนะครับ ตัวพ่นยา อันนี้คือกระบอกสำหรับให้เขาเรียกว่ากระบอกให้ความชื้นนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเติมน้ำ ปริมาณการเติมน้ำมันจะเห็นลางๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เราดูระดับประมาณเติมน้ำตรงกลางนะครับ คือประมาณ สี่ส่วนห้าของตัวกระบอก เพราะฉะนั้นเหลือประมาณหนึ่งส่วนห้าเนี่ยเราก็เททิ้ง แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดเติมน้ำใหม่ หลักๆคืออยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มันจะเห็นขีดลางๆ ให้เติมตรงนี้นะครับ เป็นน้ำกลั่น sterile หรือ น้ำต้มสุกแล้วปล่อยให้เย็นนะครับ เปิดนี่ เราก็เติมน้ำไปให้ระดับตรงนี้ โอเคนะครับ ปิดให้แน่น ตรงนี้แน่น ตรงนี้แน่นนะครับ นี่ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ เป็นตัวจุดข้อต่อขวดให้ความชื้นนะครับ สำหรับออกซิเจนนะครับ ตรงนี้ปึ๊บเราใส่ ตรงนี้นะครับ อืมขวดน้ำให้ความชื้น สิ่งสำคัญนะครับ ตรงนี้ต้องแน่นนะครับ อันนี้ เปิด เปิดตรงนี้เลย ตัวสองตัวนี้เป็นตัวที่ตั้งเวลา หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงเป็นตัวกำหนดเวลาที่เราจะให้ เพราะฉะนั้นในกรณีปกติผู้ป่วย ที่ใช้ทั่วไปที่บ้านเนี่ย เราก็จะให้เป็น real time เลย ไอ้สองตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ส่วนเป็นระบบการแจ้งเตือนสำหรับช่าง สัญญาณต่างๆ ระบบออกซิเจนหมด มีระบบขัดข้องในระบบไฟพวกนี้ออกซิเจนต่ำกว่าตัวค่าโรงงานกำหนดนะมันก็จะมีการ alarm ตรงนี้เป็นการปรับไอ้ที่เขาเรียกให้สองลิตรสามลิตร ผู้ป่วยคือตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ ผู้ป่วยถ้าปกติทั่วไปใช้ที่สอง เราก็ปรับ ตามความเข้มข้นของออกซิเจนของผู้ป่วย นี่ครับ เวลา maintenance นะครับ เหมือนแอร์นะครับ ทุกเดือนถอดมา ตัวนี้ฟิลเตอร์เอาไปล้างได้ อ่ะเอาไปล้างในในชุดเราจะมีให้ไปหนึ่งอันนะครับ ก็สลับกัน ส่วนตัวนี้ เป็นตัวกรองฝุ่น สามเดือนครับ ตัวนี้ห้ามล้างนะครับ เป่าได้อย่างเดียว ตอนนั้นก็ประกอบกับเหมือนเดิม ครับ แล้วก็ใส่กลับไป ในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ อันนี้เราต้องทำทุกเดือน ก็ใส่กลับไป ปิดเหมือนเดิม โอเคนะครับ